โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า
Aniverse
นะครับนะมันแปลอย่างนี้อ่ะผมก็เลยอ่านตาม Google นะ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ ไปโทษ Google แล้วกันนะครับนะโอเคนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละคร3ตัวนะครับก็จะมีรีบอร์นผู้กล้าโล่แล้วก็คิระนี่เองนะครับนะ จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับนะก่อนจะไปคลิปกันเนาะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากแล้วครับนะโอเคก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับนะ Let's go เอาล่ะครับนะซึ่งตัวละครตัวแรกเนี่ยที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือตัวของรีบอร์นนั่นเองนะครับนะซึ่งก็ skill ก็ไม่รู้ว่าคนสร้างเขาขี้เกียจทำหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ เอาล่ะนี่ก็เป็น skill แรกนะครับเป็นการแบบว่าปล่อยลูกบอลไฟออกไปนะเดี๋ยว สักทีแล้วกันนะอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ชัดนะขออีกทีหนึ่ง จุ๊บ ตุ่มประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็น skill ที่2นะครับ ปุ๊บนี่เรียบร้อย ต่อไปก็เป็น skill ที่3นะครับก็จะเป็นแบบว่าพายุไฟนะ นี่ปั่นปั่นปั่น ถามว่าแรงไหมอ่ะก็ใช้ได้นะแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับนะ นี่เนี่ย มาดิครับไม่ได้กลัวหรอก ต่อยลุมเลย นี่เนี่ย ซึ่งตัวทางด้านของรีบอร์นนะครับนะถ้าเราเอาตัวเข้าไปแลกนี่คือเสียเลือดโคตรหนักเลยนะเพราะตัวรีบอร์นเนี่ยเป็นตัวที่ว่าเลือดน้อยมากเลยนะความรู้สึกผมนะตัวมันเลือดน้อยนะครับนะ มันโบกตรงๆไม่ค่อยได้นะครับมันต้อง spam skill เรื่อยๆนะ จุ๊บ นี่แน่ โอเคประมาณนี้นะครับนะ เอาละครับนะอันนี้ก็จะเป็น skill ulti ของตัวรีบอร์นนะครับนะดูกันแล้วกันว่าเป็นไงนะครับนะ เปิด ulti นี่ จัดไปคมๆบ้า อันนี้ก็เป็นท่า ulti นะครับนะก็ แค่นี้แหละก็หวือหวาไหมก็เฉยๆนะครับนะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ นี่เนี่ย เอาอย่านะเข้ามา ปั่นแม่ง เฮ้ยใครเข้ามาเนี่ย เฮ้ยคนดังเฮ้ย อะไรของกูวะเนี่ย เอาล่ะครับนะผู้กล้าโล่นะครับนะ skill แรกนะครับก็เป็นการใช้ skill แบบว่าเป็นโล่ผลักไปนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการว่าตีธรรมดาของผู้กล้าโล่นะคือแบบโอ้โหเป็นการตีแบบระยะไกลนะครับนะนี่ถือว่าโกงให้ได้นะ อ่ะ ส่วน skill ที่2นะครับนะก็จะเป็นการ heal เพื่อนนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่ามันเอาตัวหลักมานะครับเพราะว่าผมเอาไว้ฮิวเพื่อนนะอย่างนี้นะนี่ ฮิว นี่ครับมันก็จะแบบฮิวเป็นตีนะถือว่าโอเคมากเลยนะ ฮิวให้ทั้งตีนะครับนี่เนี่ย เฮ้ยกดฮิวเป็นไงโอ้โหเลือดด้วย ซึ่งในการฮิวแต่ละครั้งนะครับนะจะฮิวมากหรือฮิวน้อยเนี่ยอยู่ที่เลเวลตัวละครของเรานะครับนะยิ่งเวลตัวละครเยอะนะครับก็สามารถฮิวได้เยอะขึ้นนะ ตามนี้แหละ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเค ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้ก็เป็น skill ที่3นะครับเป็นการเรียกงูออกมานะแล้วก็ฉก แปะ ใช่แค่นี้แหละแล้วก็ฉก นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยเฮ้ยฮิว นี่ปาปาปาไป โอเคนะครับต่อไปก็เป็น skill ulti นะครับซึ่ง skill ulti นะครับบอกเลยว่าขี้โกงมากเลยนะ อ่ะแล้วก็เท่ด้วย ตั้งโล่นี่แล้วก็ burn นะครับเป็นการปล่อยไฟแบบรอบๆนะครับนี่ ครับเป็นไงก็แรงอยู่นะให้ได้เลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยอ้าว โอ้แรงจริงของเขาดีจริง เอาละครับนะอันนี้ก็จะเป็นตัวท้ายนะครับนั่นก็คือคิระนะครับหรือว่าไลท์ยางามิของเรานั่นเองนะครับนะ ออกเสียงถูกปะวะถูกแหละโอเคนะครับนะซึ่ง skill แรกของไลท์นะครับก็เป็นการปาแอปเปิลไปนะ ขออีกทีขออีกที หรือเปล่าวะมันปาแอปเปิลเปล่าวะ แวบๆนี่ครับนี่เป็นการปาแอปเปิลไปนะ โอเคนะครับต่อไปก็เป็น skill ที่2นะครับนะ นี่ เป็นการเรียกแอลมาเตะนะครับแหมคอหักเลยทีเดียว <laughs> คอนี่หักเลยนะ นี่เนี่ย โอเคต่อไปก็เป็น skill ที่3นะครับ skill ที่3นะครับบอกเลยว่าเป็น skill ที่โคตรปั่นนะครับนะ นี่ครับ นี่เป็นการเรียกรถบรรทุกมานะครับนะเป็นการชนให้ตายไปต่างโลกนั่นเองนะครับ <laughs> คือ skill นี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรปั่นนะครับนะถามว่าเท่ไหมก็เท่ครับแรงก็แรงไว้แรงนะครับแต่ว่าปั่นนะนี่ครับนี่ไปต่างโลก <laughs> พาไปต่างโลกเลยทีเดียวนะครับนะโอเค อันนี้ก็เป็น ตัวของด้านของคิระนะครับนะเป็นตัวละครที่ ไม่ค่อยจะมี skill อะไรโดดเด่นนะครับนะ แต่ว่า skill ulti นะครับบอกเลยว่าเอาละครับนะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็น skill ulti ของคิระนะครับบอกว่า ulti คิระเนี่ยโคตรขี้โกงนะครับนะคือถ้าลงกันเป็นตี้นะครับอย่างน้อยก็ต้องมีคิระในทีม1คนนะครับดูนะ อ่ะมอร์แกนนะครับเป็นบอสนะ นี่เขียนชื่อ เรียบร้อย ตายเลยนะครับ ทีเดียว ทีเดียวตายเลยนะครับบอกเลยว่าขี้โกงมากๆเลยนะ ต้องมีอย่างน้อยนะครับในทีม1คนน่าจะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะว่ามันแบบไม่ว่าเลือดบอสมันจะกี่ล้านหรือเท่าไหร่ก็สามารถจดตายหาได้ภายในพริบตาหนึ่งเลยนะครับนะ ไปต่างโลก เอาละครับนะซึ่งในการรีวิวนะครับก็มีเพียงเท่านี้ละกันเนาะซึ่งตัวละคร3ตัวนี้ครับก็มีความแตกต่างไปคนละด้านนะครับเช่นรีบอร์นนะครับนะรีบอร์นเนี่ยจะมีความเก่งในด้านของการทำ damage นะครับนะส่วนผู้กล้าโล่นะครับจะมีความเก่งในด้านของการ support เพื่อนนะจะมีทั้ง heal นะครับนะมีการแบบว่า skill หนึ่งเนี่ยของผู้กล้าโล่นะครับมันสามารถผลักศัตรูไปไกลได้นะครับส่วน skill 3นะครับก็สามารถปล่อยงูได้ซึ่ง skill งูก็สามารถทำให้ติดพิษได้นะครับถึงจะติดไม่ค่อยแรงก็เถอะนะโอเคส่วนตัวคิระนะครับนะคิระเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ปิดงานนะครับแต่ว่าสมมติว่าเจอ wave บอสแบบว่าบอสแบบถึกๆเลยแล้วก็สามารถใช้คิระนะครับกด ulti บอสตายนะครับคือการเป็นการว่าเป็นการเคลียร์บอสแบบง่ายๆนะครับไม่แค่เอาคิระไปนะครับนะ โอเคนะครับนะซึ่งตัวละคร3ตัวนี้เนี่ยก็มีความเก่งกาจทางด้านไม่เหมือนกันเนาะความแตกต่างกันก็ ไม่แหละนะจะเลือกใช้ตัวไหนก็ตามบายนะครับนะเอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล